เดี๋ยวยายผึ้งพามาเบิงหยกจูเนียร์ของเสี่ยเกียรติ
พี่เขาจะขี่ พี่เขาจะนั่งหยกจูเนียร์แล้วก็จูงเลย
ไปลงไป
เสี่ยเกียรติหยกจูเนียร์นี่จักปีนี่ค่ะ
5 ปีครับ
5 ปี
ปีเต็มพอดีครับ
มื้อนี้มาประกวดบ่ค่ะ
อาจารย์นิ่งมาอยู่โลกอยู่ครับ
อาจารย์จะเป็นคนจูง รุ่นไหนนี่ค่ะ5 ปี รุ่นใหญ่เด้อค่ะ คนสูงเท่าใดค่ะนี่ยกนี่
167 68ครับ
167 168นะคะ หยกจูเนียร์ย่างเร็วเกินไปหรือเปล่ายายเบิง เสี่ยเกียรติหยกจูเนียร์เพิ่นเป็นลูกไผ
เป็นลูกใบยกครับผม
ลูกใบยกเด้อค่ะ
ครับผม
ลูกใบยก แม่เพิ่นล่ะค่ะแม่เพิ่นอ๋อ
วิบูลย์นี่นะครับ
แม่เพิ่นนึกออกแล้ว หยกจูเนียร์เด้อค่ะ โอ้หยกจูเนียร์งามแฮง เสี่ยเกียรติบ่คิดสิแบ่งออกบ่ค่ะเนี่ย
โอ้ยังไหนมูเรา
เพิ่นหักของเพิ่นแห้งค่ะตัวที่สองนี่ค่ะซื้อหยังนี่ค่ะ
ไข่นุ่ยครับผม
ไข่นุ้ยจักปีนี่ค่ะไข่นุ้ย
ไข่นุ่ยนี่ หาคุ้มบ้านนี่พ่อ2 ปีครับตอนนี้ปีเก้าปี10นี่ครับ
ปี9 ปี 10 เดือนนะคะประกวดรุ่นฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมครับ
เอาประกวดที่กันมาค่ะตัวไหน
น่าจะเดี๋ยวลงอยู่
ไข่จูง
อาจารย์นิ้งก่อน
ไข่จูงค่ะตัวไหน
อาจารย์นิ้งครับ
สูงเท่าใดค่ะไข่นุ้ยนี่
มา165ครับ
165เป็นลูกไผ่ค่ะ
155วันละ
155ไข่นุ้ยเป็นลูกไผ่ค่ะ
ลูกโชคกระบี่ครับ
ลูกโชคกระบี่แม่ล่ะค่ะ
แม่เดียวกับทองใบครับ
แม่เดียวกับทองใบนะคะ แบบงามค่ะเบิ่งแต่คนอ่อนซ้อนน้ำค่ะ เสี่ยเกียรติมาแต่จังหวัดใดเนี่ยค่ะ
อาจารย์อุดรครับ
อุดรธานี
ซื้อขึ้นพักที่บ้านอาจารย์นิ้ง
ซื้อฟาร์มยังไหมคะ
สิงหาสมบัติฟาร์มครับ
สิงหาสมบัติฟาร์มถ้าใครอยากไปเยี่ยมชมก็ไปได้บ่ค่ะ
ได้ครับผม
ขอเบอร์โทรไว้นั่นเลยค่ะ
065
065
094
094
4465ครับ
4465เสี่ยเกียรตินะคะขอบคุณค่ะ กล้วยปีเก่าเดือนนะล่างแห้ง หยกจูเนียร์ เบิ่งความงามของหยกจูเนียร์ค่ะ คนก็อ่อนซ่อนค่ะนะ ปีเก้าเดือนค่ะตัวนี้สูงเท่าไหร่นี่ค่ะ
160ครับ
สูง160คนอายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุ4 ปี 4 เดือนครับ
4 ปี 4 เดือนนะคะ4 ปี 4 เดือน
ยินดียินดี
เอามาประกวดรุ่นไหนคะเนี่ย
รุ่นฟันแท้3-4 คู่ครับ
ฟันแท้3-4 คู่คนเป็นลูกเต้าเราไผ่เนี่ยค่ะ
ลูกปูเบิ้มครับ
ปูเบิ้ม
พ่อของเบิ้มพันล้านนะครับเป็นพ่อเดียวกัน
อ๋อพ่อของเบิ้มพันล้าน
เป็นคู่
ซื้อหยังค่ะตัวนี้
ชื่อสิงหาครับ
สิงหา
เกิดเดือนสิงหาชื่อสิงหาครับ
เพิ่นเกิดเดือนสิงหาบอกค่ะพระอาจารย์ถาม
ใช่ครับใช่ครับ เกิดเดือนสิงหา
สูงร้อยเท่าไหร่คะ
160ครับ ผมจากหนองคายบ่ครับ
160 แล้วค่ะ มาจากหนองคาย
พอมาตื่นค่อยเชื่อไหมความพันไหวหรอ
รีดน้ำเชื่อขายบ่ค่ะเนี่ย
ขายครับ
เท่าไหร่คะ
ชุดละ5,000ครับ
ชุดละ5,000มี12หลอด
ได้ต่อ15หลอด
ได้15หลอดแถม3แล้วมีทับตัวด้วยไหมคะ
นี่ครับ
ทับตัวคิดเท่าไหร่คะ
ครั้งละ3,000ครับ
ต้องเอาไปทับที่บ้าน
ใช่ครับตรวจเลือดตรวจโรคตรวจเลือดอะไรก็ไปทำ
อ๋อเราต้องตรวจเองใช่ไหม
ก็เดี๋ยวส่งตรวจได้ครับ
แล้วมีแบบว่าไปฝากไหมแบบนี้
มีฝากเลี้ยงก็
เท่าไหร่คะ
เดือนหนึ่งก็10,000
10,000แล้วก็ทับตัวให้
ครับทับตัวให้
รวมราคา10,000นี่ใช่ไหมคะ จนติด
จะติดครับ ไม่เปิดราคาครับไม่ได้เปิดขายไม่ได้ขาย
สิงหาเด้อค่ะมันซื้อสิงหา สิงหา รุ่นฟันแท้3 ถึง 4 คู่ มาจากหนองคาย
ใช่ครับ
ชื่อฟาร์มอะไรคะเนี่ย
มาริสาฟาร์ม
อ๋อมาริสาฟาร์ม ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
093
093
526
526
5554ครับ
5554
ครับ อีกเบอร์หนึ่ง098
098
105
105
2547ครับ
2547มาริสาฟาร์มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูก2 ปียังไม่ถึง 3 ปีครับ
ซื้อทองดีป่ะคะตอนนี้ มันเป็นสายพันธุ์ไหน
ก็เพิ่นสินักเนี่ยนะเพราะว่าเพิ่นมีส่วนสูงหลายกว่า
เพชรอุดรเพชรอุดรนะคะ สูงเท่าไหร่คะทองดีนี่
พ่อสูงหลายกว่าพ่อ
เดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่มีความสูง160
โอเคสูงร่างกายหน้าตาเล็บนะครับ
53 นะคะจักปีนี่ค่ะ 7 ปี 8 เดือน
ได้ส่วนลึกได้พ่อนะครับได้
เอามาโชว์มันบ่ค่ะ
ลักษณะพ่อเลยนะครับ
ขายน้ำเชื่อบ่ค่ะเนี่ย
แล้วก็ความยาวควายตัวนี้จะมีความยาวนะครับ มีความยาวมากนะครับน้ำที่ตันกว่าตันสองละ
อันมันย่ามทับโตนี่ รับทับเท่าใดนี่คะ
เดี๋ยวระยะทางครับ
นะครับ ผู้ใดสิโซ่คุ้ยเอามานะ
เร มต้นแถวบ้านเท่าใด
อันนี้คือขาวนะครับหยกขาวเนาะตัวนี้แหละครับเบอร์2ช้างอุดร
1,500เด้อค่ะ มาจากจังหวัดใดเนี่ยค่ะ อุบล อยู่ไส
ช้างอุดรผมเรียกว่าช้างอุดรก็คือควายที่มาจากอุดร
อ๋อ
พ่อเป็นตัวไหนครับ พ่อเป็นช้างอุทัยช้างอุทัยก็เป็นช้างประเทศไทยปีประมาณปี
ถ้าแม่นว่าไผอยากไปเยี่ยมชมฟาร์มก็ไปได้ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
นี้ ตัวนี้เป็นช้างอุดรนะครับช้างอุดรเป็นลูกช้างอุทัยนะครับใช่ไหมถูกต้องนะ
เบอร์โทรเพิ่น 0871299785ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สายแม่เป็นสายไหนครับ